สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox Map วัดวาอารามนะครับผม เราไปเที่ยวกันมาหลายคลิปแล้วเนาะคลิปนี้เราก็มาเข้าวัดกันบ้าง ก็ผมจะพามาทัวร์วัดแห่งนี้นะครับผมและจะพามาดู Easter egg ในท้ายคลิปครับผม ก็เราจะมาดูตรงนี้กันก่อนเลยเนาะว่าจะมีอะไรกัน ตรงนี้เป็นส่วนของลุงเนมครับผมลุงเนมเป็น เอ็น พี ซี ฮะไหน สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ายินดีที่ได้รู้จักมาดูอันนี้ นี่คือสวนอะไร นี่คือสวนรับปรึกษาเรื่องต่างๆ อ่า ที่นี่คือสวนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ จากป้ายข้างบนนู้นเลย แต่ทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเนาะ ก็เดี๋ยว ไหนไหนฉันลุงเนม ฉันไปชมสวนได้ไหม ได้เลยเข้าไปข้างในเลย โอเคครับผม ไหนๆเขาก็อนุญาตแล้วนะ เดี๋ยวนะ พี่เขาเป็นคน เป็นคนลาวเหรอฮะ อืม ก็ว่าทำไมชื่อไม่ไทยเลย โอเค มีที่นอนด้วย นี่นี่พงอะไร อ๋อ ไม่ใช่ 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 เดี๋ยว โอ๊ตทำไมมันแหลกขนาดนี้เนี่ย โอเค มองทางนี้ไม่แหลกกัน มีป้ายอะไรเนี่ย รถจากไอ้น้ำนะ ก็เดี๋ยวดูตรงนี้กัน ตรงนี้น่าจะเป็นบ่อน้ำแล้ว นี่ปลาดุกเหรอเนี่ย ปลาดุกมาเป็นป้ายเลย โอ้โห โอเค คุยกับปลาดุกได้ด้วย สุดยอด ปลาดุกพูดได้ เหมียวเหมียว ไม่ใช่ นั่นมันแมวเว้ย เอาเอาซะปลาดุกงงเลยเว้ย เฮ้ย เล่นเองก็งงเองไอ้ปลาดุกเอ้ย ไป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 กันต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะแหลกไปไหน โอเค ก็ดูเหมือนจะมีฝั่งนู้น ฝั่งนู้นก็เป็นป้ายรถเมล์ธรรมดา ฝั่งนี้ก็เหมือนจะเป็นบ้านของลุงเนมหรือเปล่า แล้วก็ชาวบ้านที่นี่นะ เข้าได้ไหม ได้ อ๋อ เขาน่าจะไม่ทำอะไรมานะครับ แต่ตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเนาะ สำหรับบ้านเรือนอย่างเงี้ย นี่เป็นตู้ ธรรมดาก็มีเตียงนอนนะ บ้านนู้นก็ไม่มีอะไรนะฮะ เหมือนกัน แต่ทำไมหันทางหันมาทางนี้แล้วมาแหลกทุกทีเลย สงสัยฝั่งนี้มันจะมีวัดแล้วมั้ง อ่ะ แล้วนี่ก็คือ เอ่อ วัดเขาเตี้ยนะครับผม เดี๋ยวจังหวัดอำเภออะไรเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเนาะ ก็ตรงนี้คืออะไร อ๋อ มีซุ้มขายของครับผม ว่างตึมเลย แต่ตรงนี้ก็นะ ขายเสื้อขายชุดนะผมซื้อได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะ โอเค นี่ว่างตึมเลย แล้วผมสังเกตว่าตรงนู้นก็จะมีอีกร้านหนึ่งนะครับผม ก็คือร้าน ขายพวกขนมเนาะขนมโบราณ ขนมไทย ฝั่งนู้นก็เหมือนจะเป็นสปอนเซอร์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม เป็นร้านเดียวกับที่อยู่ใน อาร์ ที เอฟ ซี แล้วครับผม นี่ร้านเดียวกันเลยผมได้ซื้อไอชุดนี่แหละ ชุดมาลิงกิงกองผมซื้อไปแล้วครับผม อ่า แล้วในการขึ้นเขาครั้งนี้นะครับผม วัดอยู่ข้างบนนะครับผม อ่า ข้างล่างยังไม่มีอะไรฮะ ข้างล่างยังเป็นกำแพงวัดอยู่ครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นห้องน้ำเนาะ ก่อนนี้เป็นไงสวยไหม คนไทยสร้างนะครับผมแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมว่าตำแหน่งที่ตั้งของวัดนี้อยู่ที่ไหนกัน มาดูตรงนี้ได้ นี่ อยู่ตำบลเขาเตี้ย อำเภอหนองคาย ไม่ดิ อำเภอหนองแหละ หนอง หนองจวกเหรอ หนองจวก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม อ่า อยู่บุรีรัมย์นะฮะ แสดงว่าที่นี่มีจริงครับผม อ่า บันไดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ก็ไม่ถือว่าสูงมากนะครับทุกคน แต่มันก็แหลกมากอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าแบบนี้เขาทำเยอะนะ แล้วผมก็เล่นในโทรศัพท์ เออ เดี๋ยวเรามาดูข้างบนเลยนะครับผม นี่เขาเก็บรายละเอียดดีนะดูดิ เขาใช้ตัวรูปแบบโมเดลคนของ Roblox มาใช้ อึ้งก็รักษาความเป็นแบบอะไรทำ Roblox <laughs> เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับผม อ่า ก็ยังโล่งๆนะตรงเนี้ย ตรงโดมตรงเนี้ย เราก็ไม่ควรเดินข้ามนะครับผม เพื่อเป็นมารยาทนะฮะ เราก็ควรเดินอ้อมนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ คืออะไร เข้าได้ไหม ก็ได้ครับผม อ๋อ ตรงนี้เหมือนจะเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรอะ พระบาทเหรอ ไม่แน่ใจครับ เป็นเหมือนรอยเท้า พระพุทธเจ้าครับผม อ่า ก็แทบทุกวัดนะฮะ ก็มีนะฮะผม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งพูดไป โอเคครับผม เดี๋ยวเราก็จะอ้อมไปดีกว่าเนาะ แล้วค่อยอ้อมไปฝั่งนู้นนะครับผม ฝั่งนี้ไม่มีอะไรนะฮะ โล่งๆเหมือนเดิม เหมือนเขาจะไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ใช่ <laughs> โอเคครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ข้างในนั้นเหรอ มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างหลัง โอ้ภูเขาสูงอยู่นะ อ่า วัดนี้ถ้าใครเดินมาจริงๆนี่ก็จะน่าจะเหนื่อยพอสมควรอยู่ อืม แต่ก็เทียบกับวัดอื่นที่มีบันไดนะ สูงๆอ่ะ เทียบไม่ได้เลยนะ เพราะว่าวัดนี้ก็ยังดูน้อยอยู่อ่ะ อ่า เอ่ม เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับผม นี่มีฝั่งนู้นอีก ตรงนี้คือ อย่างว่า เหมือนจะเป็นที่กราบไหว้เหรอครับ อืม นี่มีพญานาคด้วย แต่พญานาคมี หกเจ็ดทำไมมีเจ็ดอ่ะมีเจ็ดหัว แล้วเขาก็ยังคงความเป็น Roblox นะครับเขาก็เอารูป Roblox มาใช้นะฮะอ่าหัวยังเป็น Roblox อยู่เลย นี่ ทางเข้าเก็บรายละเอียดมากนะครับผม ก็ กำแพงก็เก็บรายละเอียดดีครับผมสวยมากจริงๆน่าจะเป็นวอลเปเปอร์เนาะ มีพรมเหมือนในวัดเลยจริงๆ ก็ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรผมไม่แน่ใจเฮ้ยพอทำคลิปแล้วผมลืมทุกทีเลย อ่าตรงนี้ครับตรงเนี้ย ถ้าเป็นวัดจริงๆนะเขาจะมี มีเหมือนแบบเป็นที่ขั้นอะ ระหว่างทางเข้านะครับผมทั้งสองทั้งสองทางครับผมทางเนี้ย อ่า ก็ไม่ควรเหยียบนะครับเพราะว่า ไม่รู้สิแต่เขาห้ามเหยียบนะครับผมก็ควรเดินข้ามเนาะ มาทำอะไรหรือโยมเจ้าอาวาสวัดนะครับคนนี้ดูหน้าหน่อย ใช่เจ้าอาวาสเหรือเนี่ย มีซิกแพคซะด้วย โอ้หน้าตาดูเป็นมาเฟียนะไม่รู้เจ้าอาวาสดีโอนะครับผมชื่อดีโอโห คน ไม่ใช่คนไทยนี่ โอเค เอ่ม ก็ยังคงความเป็น Roblox อยู่ดีเนาะดูสิ อ่าไม่มีท่ากลับ ไหนเดี๋ยวเราก็โอเคนะ เดี๋ยวเดินออกทางนู้นทางนู้น นี่ อ่า ดูเหมือนข้างหลังจะมีอีกเนาะเดี๋ยวเราดูข้างหลังก่อนไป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  นี่ท่าเดิน ท่าเดินนี่คือแบบ ห้าวมากเลย <laughs> โอเคตรงนี้ก็มีเป็นเจดีย์ให้กราบไหว้นะครับผม ก็ เดี๋ยวตรงนี้ก็เก็บรายละเอียดดีเหมือนกัน อ่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะครับผม อ่ะผมก็ขอ ต้องขออนุญาตหันมาฝั่งนี้ซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะว่ามันแหลกนะก็ไม่อยากให้ทุกคนเห็นแหลกๆนะครับผม เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะตรงนี้คือ ไม่มีอะไรนะครับผม นี่เห็นไหมพอหันฝั่งนี้มันจะแหลกนะครับทุกคน ฝั่งไหนที่มันมีรายละเอียดเยอะมันก็จะแหลกเนาะทุกคน โอ้ตรงนี้มีสอนด้วยครับผมมีประวัติอะไรอย่างเงี้ย โอ้เยอะแยะเลยเต็มผนังเลยครับเต็มเสาเลย ตรงนี้ก็มีให้กราบไหว้นะครับผมเหมือนกัน เนาะ เฮ้ยแล้วตรงนี้อะไร อ๋อตรงนี้ก็มีครับแต่ฉากหลังก็อลังการไป โอเคตรงนี้ก็เหมือนเป็นที่นั่งพระนะครับเหมือนเวลาพระมาสวดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะให้นั่งตรงนี้ โอ้รู้สึกว่าจะมีคนเข้ามาด้วยแฮะ ธรรมดาก็ไม่ค่อยเห็นมีคนเข้ามาครับแบบเนี้ย ตอนแรกที่ผมมาก็แทบจะเป็นเซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วครับโล่งเลยคน โอเคนะฮะ แล้วเราก็จะพาไปดู Easter Egg ทั้งสาม Easter Egg ใน map นี้นะครับผม Easter Egg แรกนะฮะใครอาจจะสังเกตนะฮะตอนที่ผมเดินมาครับผม บางคนอาจจะสังเกตว่าเห็นอะไรบางอย่างที่ผมไม่ได้แนะนำนะครับ เห็นคนบางคนนะ เขาคือ น่าจะเป็นผู้พัฒนาแบบนี้นะครับผม อยู่หลังนี้เลย นี่นี่นี่ ตอนที่ผมเข้าไปใช่ไหมที่ผมบอกห้ามเหยียบ ตรงหน้าประตูอ่ะนี่แหละ เดินมาข้างหลังผมที่จริงข้างหลังมีประตูนะนี่ ตรงนี้ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาทางขึ้นแป๊บหนึ่ง ผมก็มาได้แล้วนะครับผมหาทางขึ้นได้แล้วเนาะ ก็ สตาร์แพทินัมโอ้โหทำไมเสื้อมันเฟี้ยวอย่างนี้ นะฮะ สามารถคุยเขาได้ครับผม สวัสดี คุณคือใครครับผม เขาคือ ฉันคือ dev คนหนึ่งในแบบนี้ dev คืออะไรครับทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อธิบายไม่ได้ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์มานะครับผมว่า dev คืออะไรฮะ เขาคือ dev ในแบบนี้ อ๋อ ผมเข้าใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะฮะว่า dev มันย่อมาจากอะไรครับผม ปิ้ง นี่แหละฮะ ผมเพิ่งจำได้นะคะว่า dev มันคืออะไรครับผม มันก็คือ developer นะฮะ ย่อมาจาก developer ครับผม คือผู้สร้างแบบนี้นะครับผม ใช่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  อ่า ก็ Easter egg ที่สองนะฮะ ไม่ไกลครับผม แต่เดินไป เล่าไปก็มันเพลิน โอเค อยู่ตรงบันไดนี้เลยฮะ ใครบางคนอาจจะไม่สังเกตนะผม นะ แต่ผมสังเกตนะผมว่าตรงนี้มีหลุมอะไร นะฮะ แล้วก็มีคนยืนอยู่นะ เหมือนเป็นโมเดลครับผม ก็เป็นโมเดลลายหินเนาะ เหมือนเป็นทหารอะมียศด้วย แหมเนียนเลย โอเค เหมือนจะเป็นรูปปั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดู Easter egg ที่สามผมอยู่ตรง จุดเกิดเลยฮะ แต่นี่ไม่ใช่จุดเกิดนะ นี่ห้องน้ำฮะ ขอมาเข้าก่อนฮะ คือพอดีว่า ปวดฉี่ครับผม เดินยาวนะฮะ ก็นี่ เดี๋ยวฉี่สักหน่อย ไหนไหน โอ้ยกดกดกดโอเค หลังฉี่ทุกครั้งนะครับ ช่วงนี้มีไวรัสโคโรนานะครับผม โควิด สิบเก้า นะฮะ ก็ ต้อง ล้างมือทุกครั้งนะครับ เวลาทำอะไรแบบต้องล้างมือบ่อยๆนะฮะ ล้างมือฮะ อ่ะ ล้างมือ ชุบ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 โอเค แล้วก็อย่าลืมปิดน้ำนะครับผม เพื่อเป็นการประหยัด น้ำนะครับผม ไม่ให้เราสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายกับน้ำครับ อ่า แล้ว Easter egg ที่สามนะฮะ ก็อยู่ตรงนู้นเลยฮะ เห็นก้อนหินที่เป็นกลุ่มๆตรงนั้นไหมฮะ ข้างหน้าเราเลยฮะ บางคนก็อาจจะเห็นผม เดินเลยไปนะฮะ เพราะว่าเอาไว้ที่หลังนี่แหละครับ เพราะมันคือ Easter egg นะครับผม นี่มันจะเป็นโพรงๆเนาะ เมื่อก่อนเนี้ยมันจะไม่มีหินตรง มันมีหินนะคะ แต่มันจะไม่มีโพรงให้เดินขึ้นไปครับผม อ่า แต่ตอนนี้เขาทำแล้วเนาะ นี่มีลำโพงด้วย ก็ไม่มีเพลงนะครับ นี่คือใครนี่ นี่คือใครครับผม ข้างหลังเหมือนจะมีอะไรอยู่ด้วยนะ เป็นโมเดลข้างหลังนะ แต่ผม ต้องขอหาวิธีไปก่อนนะครับผม อ่ะ อ่ะ มาทำอะไรที่นี่นุ่ม ผมเดินนะครับ อ๋องงงงแล้วพี่มาทำอะไร ก็เห็นอยู่พี่มาทำอะไร แล้วพี่มาทำอะไรล่ะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันพี่มาทำอะไรเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีไปดูข้างหลังนะครับ ว่ามันไปได้หรือเปล่า แต่รู้สึกว่าข้างหลังมันจะเป็นโล่งๆอ่ะ ทำไมในนี้มันไม่เห็นนะทุกคน ว่ามันสุดแล้ว ไหนลองดูสิ เดี๋ยวผมจะลองซูมนะฮะ อ๋อ ข้างหลังก็เหมือนจะเป็นใครอะไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างนะฮะผม แต่คนหนึ่งเหมือนจะมี เอ่อ พี่แตง for watching มาอยู่คนหนึ่งครับผม เห็นแบบๆเนี่ยเหมือนจะเป็นโมโนโนเกะครับผม อ่า ใครดูพี่แตง for watching ก็จะเข้าใจนะฮะ ครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ยังไม่จบนะครับผม อย่าเพิ่ง เอ่อ อย่าเพิ่ง ออกกันนะครับผม ผมจะแถมให้อีกหนึ่ง map ครับผมที่มี Easter egg ที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับผม อ่า เราก็เข้ามากับ map อาร์ ที เอฟ ซี นะครับทุกคน map ที่ผมก็ทำไว้นานๆแล้วนะครับผม ก็ตอนนั้นเป็นช่วงสงกรานต์นะผมก็ทำไว้ เออ ตอนนั้นเขามีสงกรานต์มีบูธตึมเลยนะครับ แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้วครับผม ซึ่ง Easter egg แรกที่ตอนนั้นผมมาแล้วผมมันหายไปนะครับผม ก็คือตรงนั้นแหละฮะ นี่ Easter egg แรกครับผม ก็คือท่อระบายน้ำครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ ว่ามันมีอะไรในข้างในนะ แต่ที่นี่จะมีอยู่สอง Easter egg นะครับผม Easter egg อีกที่หนึ่งก็จะเป็นตรงบ่อน้ำเนาะที่เป็นป้าย อาร์ ที เอฟ ซี ครับผม มันจะอยู่ใต้น้ำเลยแต่เรามาดูนี่ก่อนนะอย่าเพิ่งสนใจอันนั้น อ่า keep out ออกไปแต่เราจะเข้าครับผม นี่มันคือห้องลับครับผม มี black hole อยู่ข้างบนด้วย เข้าได้ปะเนี่ย <laughs> เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ อ่า มานั่งกินบ็อกซี่โคลาชิลได้ในนี้เลยนะครับผม ถ้าใครไม่อยากแบบออกไปข้างนอกไปเจอผู้คนนะครับผม ที่นี่ก็จะมีหลายอย่างเลยเนาะ แล้วนี่ใครเนี่ย ไม่แน่ใจครับผม นี่ แต่เราไม่สามารถทำอะไรในห้องนี้ได้เนาะ นอกจากนั่ง นั่นแหละ นะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค นี่เป็นยังไง อ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดู Easter egg ที่สองกันเลยนะครับทุกคน Easter egg ที่สองก็อยู่ตรงนี้เลยครับผม นี่เดินเข้ามาจากข้างในเนาะ ก็ เดินมาตรงนี้ครับผม แล้วเราก็เดินลงไปในน้ำแล้วครับผม ไม่สิ กระโดดลงไปในน้ำเลยนะ ดำลงไปครับผม เห็นป้ายนั้นไหมฮะ ป้ายนั้นฮะ มันเป็น มันจะมีฐานรองครับผม ซึ่ง นี่ฮะ นี่ เป็นไงมีฐานรองครับผม ซึ่งเขาซ่อนห้องลับไว้ในนี้นะครับผม เห็นดำๆนี่ไหม เข้าได้ครับผม เออ ฝั่งนี้ก็จะมีใคร <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งนี้เนาะก็เข้าไปเรื่อยๆลึกๆ ก็จะมี เออ มีคนนี้มานั่งเนาะคนที่เขาขายเสื้อ ขายเสื้อซัดจังเวนเคฟตี้ครับผม อ่า เขาบอกว่า โปรดช่วยพวก อาร์สโปรดช่วยพวกเรา แล้วจะช่วยยังไงฮะ ไม่มีให้ช่วยอะไรนะครับผม <laughs> เออก็เขาเขียนไว้ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะ แต่ก็ เขาอาจจะอยากให้เราช่วยเข้ามาเล่นแบบนี้กันเยอะๆนะฮะ แบบนี้ บางทีนะฮะผม เขาก็จะมีกิจกรรมครับผม กิจกรรมเล็กๆน้อยๆเนาะ ก็สนุกดีครับผม จะมีแบบพวก staff อย่างเงี้ย ผู้พัฒนา map นี้นะครับผมมาเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม นี่แล้วก็จะมีคนซ้ำๆเดิมๆนะ ซึ่งคนนี้แหละฮะ เขาก็มาเล่นกับผมอยู่บ่อยๆในแบบนี้ครับผม ซึ่งเวลามีกิจกรรมนะครับผมเขาจะให้มาต่อแถวตรงนี้เลยฮะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งนะ เดี๋ยวเดินอ้อมไป ตรงนี้ครับผม นี่ผู้ร่วมกิจกรรมครับผม คนที่ไม่ได้เติม วี ไอ พี ไว้นะครับผมก็มาทางนี้ได้เลย เดินเข้าไปต่อแถวเหยียบตรงสีฟ้าครับผม ส่วนใครที่เติม วี ไอ พี นะฮะเขาก็จะมี Fast Track ครับผม ซึ่งเป็นทางที่เร็วกว่า นี่ ปั๊บ เห็นไหมฮะ เออ เขาก็จะมีกิจกรรมกันในนี้ครับผม ซึ่งเมื่อวานผมเข้ามาดูนะครับผมเขาก็มีเอ่อ ซ่อนแอบนะฮะ แล้วเขาก็เปิดเพลงบ้านแสนโศกนะฮะ เอาสลอดเลยครับผม เขาเปลี่ยนแบบให้เป็นแบบมืดๆนะครับผม อ่า มืดกว่านี้อีก มืดกว่าแบบตอนเนี้ย เออ แล้วตอนนั้นผมยัง ก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมพามาทัวร์ใช่ไหมครับผมยังไม่เติม วี ไอ พี ครับผม ซึ่ง ตอนนี้ผมได้เติม วี ไอ พี นะครับผม เพื่อ จะพาทุกคนที่ไม่ได้เติม วี ไอ พี ไปดูในห้องที่เขาเพิ่มมาให้ใหม่นะครับ ว่า วี ไอ พี สามารถเข้าไปทำอะไรได้บ้างนะ นี่ นี่นะคือห้อง วี ไอ พี ครับผม สามารถ ตรงนี้ผมไม่รู้เข้ายังไงนะครับผมข้างบนเนี่ย แต่ตรงเนี้ยสามารถออกไปห้องประชุมได้แบบสบายๆนะฮะ แล้วใครไม่อยากวุ่นวายนะครับ เข้ามาในนี้ก็สบายครับผม นี่ขนาดก็ยังมีที่ชาร์จเลยครับผม ดูเขาเล่นเกมกันได้ครับ ก็ เดี๋ยวมันก็จะมีอีกที่นะครับ และยังไม่พอนะฮะเขาจะมีคำสั่งให้เราสามารถใช้ วี ไอ พี emoji ได้ครับผม เป็น วี ไอ พี นะฮะ สามารถใช้ได้ครับผม พิมพ์พิมพ์ไปใน แชทสาธารณะตรงนี้ครับผม นี่แต่ ตอนนี้ผมยังพิมพ์ไม่ได้นะครับผม ผมต้องเปลี่ยนตัวให้เป็นแบบ อาร์ หก ก่อนนะครับ เพราะผมตอนนี้เป็น อาร์ สิบ เท่าไหร่ไม่รู้ครับผม นี่เขาบอกว่า ใช้ได้เฉพาะ อาร์ หก เท่านั้นนะครับ Work with อาร์ หก ครับผม อ่า หลายคนอาจจะงงนะครับว่า อาร์ หก คืออะไรนะฮะ อาร์ หก ก็คือตัวละครเรานะครับผม มันจะมีรูปแบบการเป็น อาร์ หก กับ อาร์ สิบห้า หรือ สิบสอง หรือ สิบ เท่าไหร่นี่แหละ นะฮะ เปลี่ยนเป็น อาร์ หก นะครับ เขาก็จะใช้ได้ครับผม อ่า สมมุติ e d a p อย่างเงี้ยนะครับผม พิมพ์เข้าไปตามนี้นะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย พิมพ์ไปตามนี้ในแชทเลยฮะ มี slash มี e เงี้ย dap อย่างเงี้ยเขาจะ dap ให้เราทันทีเลยครับผม อ่า อย่างนี้แหละฮะ มีน้ำดื่มบริการด้วยครับ นี่เป็นยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวหยิบน้ำ อ่า เห็นไหม เขาบริการดีนะครับผม วี ไอ พี ในนี้นะฮะ แล้วคน คนที่ดูลำโพงนะครับผม ไม่สิ คนที่อยากมีลำโพงไว้ใช้นะครับ แค่มีเงินแค่พันบาทนะครับผม สามารถซื้อลำโพงได้ครับผม นะ เป็นยังไง แล้วก็ไปเปิดก็ได้เลยครับผม คนธรรมดาจะไม่มีลำโพงครับผม ผมบอกเลย อืม เขาก็จะเสียเปรียบนะหน่อยนะครับผม เวลาเขาอยากฟังเพลงเนาะ ก็ผมมีโค้ด ไอ ดี นะครับผม ไม่ใช่โค้ดสิเป็น ไอ ดี นะ ไอ ดี เป็นตัวเลขนะครับผม สำหรับใครที่เล่นแมปอะไรแล้วมันมีลำโพงนะครับผม แล้วอยากฟังเพลงคุกกี้เสียงไทยนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่ามีเลขอะไรบ้างนะฮะ ละ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูนะครับ ไม่มีตัว U แล้วก็ไม่มีตัว V ไอ W นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวเสริมให้มันพิมพ์เลขได้นะครับผม ถ้าเกิดเราพิมพ์เลขตัวอย่างเนี้ยสองตัวขึ้นไปอ่ะเราก็พิมพ์แบบมันก็จะเซ็นเซอร์นะครับผม มันไม่ดูนะครับผม อ่า นี่เนี่ยนี่นะ เอาแค่เลขนะครับผม อย่าลืมนะ เอาแค่เลข แล้วก็ไปใส่ใน ไอ ดี ของ เอ่อ เรดิโอวิทยุนะครับผม อ่า นี่คือเพลงของคุกกี้เสียงท้ายครับผม หนึ่งหนึ่งสองสามครับผม หนึ่งห้าสองแปดห้าแปดครับผม นี่นะฮะ ที่ผมแถบสีฟ้าไว้ตรงนี้นะครับผม นี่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 ที่ผมทำแถบสีฟ้าไว้ครับ ไป โอเค ที่ขีดเส้นใต้สีดำๆไว้นี้ครับผม ก็จะเป็นเพลงของคุกกี้เสียงทายนะครับผม ใครอยากฟังก็เปิดได้นะครับ หนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งห้าสองแปดห้าแปดครับผม อ่า โอเค โอเคครับผม ใครอยากฟังก็ได้นะครับผม ผมส่งมาในนี้ละอ่ะ แล้วนี่ก็จะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้นะฮะ ตอนนั้นที่ผมมาตรงนี้ยังไม่มีนะครับผม อ่า มีที่นั่งเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าดูข้างในนะครับผม มีอะไรบ้าง นี่ก็จะมีแบบนี้ครับ มีที่นั่ง อ่า สไตล์ดีเนาะ อ่า แล้วก็ข้างบนนะครับผม มีชั้นสอง ที่นั่งตรงนี้ก็เป็นของไม่ใช่ วี ไอ พี นะครับ แต่นี่คือโซน วี ไอ พี ครับผม วี ไอ พี สามารถเข้ามาดาดฟ้าได้ครับผม เป็นยังไง นี่รับลมเย็นๆได้ครับผม นี่ อยู่กับโต๊ะลายหินอ่อนนะครับ อ่ะ ข้างหลังนี้ก็จะมีที่จอดรถนะครับ แต่ในแบบนี้ก็ไม่มีจอไม่มีรถนะ อืม นะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจในการไม่ทำให้ผมลิ้นพันแบบนี้นะครับผม <laughs> ไม่ใช่ อ่ะ ก็ใครชอบก็ แนะนำให้คนอื่นดูกันด้วยนะครับผมเพื่อนข้างบ้านแนะนำมาเลย เออ เพราะว่าผมพยายามทำคลิปที่มีคุณภาพให้ทุกคนดูนะครับผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม ไปแล้วจ้า วิวปาม